ทีนี้มาเล่นในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่รัฐเขาเพิ่มเติม
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทหลายคนนี่ยิ้มออก
มันโดยเฉพาะคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ข้าวดีรับปลายปีนะคะกลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยในยะลายิ้มได้อีกคนค่ะหลังรัฐบาลเตรียมโอนเบี้ยเพิ่มผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทช่วยลดภาระค่าครองชีพค่ะ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในพื้นที่จังหวัดยะลาหลายคนเริ่มรู้สึกอุ่นใจขึ้นมาอีกคนค่ะหลังรัฐบาลภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกูลเตรียมเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจคนละครึ่งพลัสที่จะมอบสิทธิการใช้จ่ายเพิ่มเติมให้กับผู้ที่มีรายได้น้อยโดยเฉพาะผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะซึ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือเพิ่มอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทเพื่อใช้จ่ายช่วงเดือนพฤศจิกายนจนถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจากเดิมที่ผู้ถือบัตรค่ะได้รับเบี้ยสนับสนุนเดือนละสามร้อยบาทแม้จำนวนจะไม่มากแต่ในช่วงเศรษฐกิจชะลอตัวพันนี้เงินจำนวนดังกล่าวค่ะก็มีความหมายอย่างมากด้านคุณกุลธิดาขยันค้ายหนึ่งในผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเขตเมืองยะลาเขาก็ได้กล่าวว่าทุกเดือนนั้นจะได้สามร้อยบาทก็เอาไว้ซื้อของจำเป็นในบ้านค่ะเมื่อน้ำปลาน้ำมันผงซักฟอกของมันแพงขึ้นตลอดนะคะเงินแค่นี้ก็ไม่พอหรอกแต่ก็ยังดีว่าไม่ได้เลย
อืม
เมื่อทราบข่าวว่ามีเบี้ยโอนเพิ่มมาอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทภายในปลายปีค่ะก็รู้สึกดีใจมากเพราะว่าสามารถนำไปใช้จ่ายของใช้จำเป็นหรือว่าซื้อของให้ลูกหลานได้ค่ะ
สำหรับโครงการคนละครึ่งพลัสถูกออกแบบมาเพื่อช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายภายในประเทศค่ะโดยมีเป้าหมายสำคัญก็คือการลดรายจ่ายให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบางพร้อมๆกับการกระจายรายได้ไปยังร้านค้ารายย่อยในท้องถิ่นซึ่งก็จะเป็นประโยชน์ทั้งผู้บริโภคแล้วก็ผู้ประกอบการรายย่อยในระดับชุมชนไม่เพื่อก็ตามค่ะไล่เสียงในพื้นที่เนี่ยก็ยังฝากความหวังไว้กับรัฐบาลโดยเรียกร้องให้มีมาตรการระยะยาวมากว่าการเติมเบี้ยแบบชั่วคราวโดยเฉพาะในภาวะที่ค่าครองชีพยังคงสูงอย่างต่อเนื่องทางนี้คาดว่าโครงการจะเริ่มดำเนินการจริงภายในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะโดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยจะได้รับเงินเพิ่มเติมผ่านระบบอัตโนมัติค่ะก็คือจำนวน หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะในรูปแบบเติมครั้งเดียวแต่ว่าจ่ายได้
สองเดือน
สองเดือนนั่นเองค่ะเพื่อจะซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นผ่านร้านค้าที่รวมรายการทั่วประเทศนั่นเองค่ะ